สวัสดีครับผมวันนี้พามาชม อี ที ห้าสิบ ครับผม จัดชุด ยาง ล้อยางครับผม ยางเพชร เอ ที Maxxis นะครับ ดอกหล่อๆสวยๆ ล้อ อี โว สิบหก แปดนิ้ว งาน K-Speed ครับงานไทยแท้ ยางไทย อย่างหล่อแต่ ตัวนี้จะ อันนี้ไม่ได้ยกนะครับผม เดิมๆ ใส่ยาง สองหกห้า เจ็ดห้า อาร์ สิบหก หล่อๆเลยครับทรงนี้ ทรงจะได้สวย ถ้าเป็นพวก Toyota Revo ต้องยกสองนิ้วถึงจะใส่เบอร์นี้ได้นะ แต่นี้ไม่ติด เหลือครับ ช่องว่าง สัปดาห์ยางก็สามสิบแปด ยี่สิบสอง น็อตจุ๊บปอกกันสั่นแถมไม่ครบครับนี่ น็อตเหล็ก จุ๊บเหล็กครับ อัพลิงก์อลูมิเนียม ถ่วงสี่ล้อ ตั้งศูนย์ สายแคมปิ้งสายเที่ยวครับผม ยังเป็นโช้คเดิมอยู่ จัดมาเต็มแล้ว ขาถอดของเดิมออก ของเดิมใส่คันคุก อาร์ เอฟ สิบ ทรงนี้จะหล่อมากครับ นี่ก็รีมงรีแมปมาเรียบร้อยแล้ว ท่อ แหนบเดิมอยู่ตรงนี้ยังไม่ทำอะไรของเดิมอยู่ช่วงล่างก็ ยังเป็นของเดิมอยู่ครับแม่ สบาย มีตะกุยสายเที่ยวป่าครับตอบโจทย์ด้วยดอกยาง ก็เริ่มเทิม เสียงดังมากครับ อืมโอเคครับใครชอบก็ทีนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับผม